มาแล้ว อ๋อมสกาวใจ เปิดเลขเด็ด น้องกระดิ่ง ให้ส่องชัดชัดโค้งสุดท้าย มามุงให้ไว อ๋อมสกาวใจ เปิดเลขเด็ด น้องกระดิ่ง ให้ส่องชัดชัดโค้งสุดท้ายแฟนๆแห่ตาม บ้างก็ขนลุกเลขตรงกันเป๊ะ ออกมาเปิดเลขเด็ดโค้งสุดท้ายให้แฟนๆได้ติดตามกันอีก เช่นเคยสำหรับนักแสดงสาวสายเฮงอย่าง อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ที่ล่าสุดคืนวานนี้ วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 สาวเจ้าก็ได้ออกมาเปิดเลขเด็ดจากสัตว์เลี้ยงนำโชคอย่าง น้องกระดิ่ง ให้ได้ส่องกันเต็มๆตาแล้ว โดยงานนี้สาวอ๋อมก็ได้เผยภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับสั้นๆว่า มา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 น้องกระดิ่งเลื่อนดูเลย ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่สาวอ๋อมได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆ แห่คอมเมนต์และบ้างก็ขนลุกที่เลขเด็ดน้องกระดิ่งดันตรงกับเลขที่ซื้อเก็บไว้กันยกใหญ่เลยทีเดียว